สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องถังข้าวผมจะมาพูดถึงต้นไม้ทองคำเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าต้นไม้ทองคำจะมีในช่วงภาค 2 ขึ้นไปเนาะ ฝั่งซ้ายจะเป็นต้นไม้ทองคำโบราณ ฝั่งขวาจะเป็นต้นไม้นิรันดร์นะครับ ซึ่งทั้งสองต้นก็มีแหล่งที่มาเดียวกันเนาะ แต่ขนาดหรือว่าไซส์คนละไซส์กันนะครับ เป็นต้นไม้คนละต้นกันนั่นเอง เขาบอกว่าเทพของดาวโต้หลัวคือ 1. อาอินที่เป็นแม่ของถังซาน เป็นแกนกลางพลังชีวิตของดาวโต้หลัว เธอคือต้นไม้นิรันดร์ที่เกิดขึ้นใหม่ในดาวโต้หลัว ก็คือต้นไม้ทางขวาที่ผมให้ดูนะครับ ต้นใหญ่ๆนั่นแหละ 2. ถังเฮ่า พ่อของถังซาน เป็นเจ้าผู้ครองพิภพของดาวโต้หลัว หมายเหตุหากอาอินหรือถังเฮ่าคนใดคนหนึ่ง บรรลุระดับราชันเทพดาวโต้หลัวจะกลายเป็นแดนเทพในทันทีโดยมีขีดจำกัดการฝึกฝนอยู่ที่2คนนี้หรือตามกฎที่ถังเฮ่าจะตั้ง ก็คือแล้วแต่ว่าถังเฮ่าจะตั้งให้คนมีความสามารถหรือว่าขีดจำกัดการฝึกฝนที่ระดับเท่าไหร่เนาะ ถ้าไม่มีการตั้งกฎไว้ก็จะอยู่สูงสุดตามระดับของถังเฮ่าเลย ถังเฮ่าและอาอินไม่ได้หายไปพร้อมกับแดนเทพในช่วงภาค 3 เนาะ เพราะว่าถังซานให้ลงมาดูแลถังอูหลินนะครับ พอลงมาอยู่ที่ดาวโต้หลัวแดนเทพหายไป พวกเขาสองคนก็เลยไม่ได้ไปกับแดนเทพด้วยนะครับ เขาบอกว่าต้นไม้นี้ถูกปลูกบนเกาะเทพสมุทรในโรงเรียนเช็คโดยถังซาน ก่อนที่ถังซานจะเดินทางไปยังแดนเทพ ต้นไม้นี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันเช็คและเป็นศูนย์รวมของพลังชีวิตทั้งหมดของดาวโต้หลัว หรือเป็นแกนกลางพลังชีวิตของดาวนั่นเอง ใน soulland 2 ต้นไม้นี้ได้ใช้พลังปกป้องโรงเรียนและเมืองเช็คจากการโจมตีของสัตว์ร้าย หรือที่เรียกว่าคลื่นสัตว์อสูร โดยให้พลังแก่ผู้อาวุโสซวนเพื่อแปลงร่างเป็นวัวเท่าเทียที่มีสายเลือดที่สูงมากขึ้น เพื่อที่จะต่อสู้และผนึกตีเทียนไว้ไม่ให้เขาเข้ามาในสนามการต่อสู้ ใน soulland 3 ต้นไม้ได้มอบเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตให้กับถังอูหลิน เนื่องจากเขามีสายเลือดของราชวงศ์เงินคาม ต้นไม้จึงรู้ว่าถังอูหลินคือลูกหลานของถังซาน เขาจึงกลายเป็นบุตรแห่งธรรมชาติ โรงเรียนชั้นในของโรงเรียนเช็คและศาลาเทพสมุทรตั้งอยู่ภายใต้ต้นไม้ต้นนี้ในการมอบเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตมันใช้พลังงานไปมาก ซึ่งจะใช้เวลานานมากกว่าจะฟื้นฟูพลังที่หายไป พลังที่หายไปคือเศษ1/3หรือประมาณ 33% ของต้นไม้ทองคำที่ถูกทำลายไปก็คือ ถ้าต้นไม้นี้มีอายุการฝึกฝน 10,000 ปี มันก็มอบอายุมอบจำนวนการฝึกฝน มอบปีการฝึกฝนให้ถังอูหลินไป 3,300 ปีนะครับ ซึ่งพลังของต้นไม้นี้มีเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าผู้นำหอเทพสมุทรที่เป็นคนเก่งๆต่างๆ ก็เมื่อตายก็จะมอบพลังของตัวเองให้กับต้นไม้นี้เนาะ มอบพลังให้กับต้นไม้ไว้เพื่อปกป้องดูแลโรงเรียนเช็คนั่นเองนะครับ เมื่อพวกเขาตายเนาะ ต้นไม้ทองคำนี้ถูกทำลายในระหว่างการโจมตีของ สำนักโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่โจมตีใส่โรงเรียนเช็คและสำนักถังสาขาหลักศาลาเทพสมุทรที่อยู่ภายในต้นไม้ทองคำและประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนไว้ตั้งแต่สมัยยุคสำนักวิญญาณยุทธที่โรงเรียนเช็คเก็บสะสมไว้ก็ถูกทำลายไปด้วยก็คือตอนที่ถังซานสร้างโรงเรียนก็ได้เก็บรวบรวมประวัติศาสตร์แล้วข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวิญญาจารย์ของสำนักวิญญาณยุทธแล้วก็เก็บให้เป็นสมบัติของโรงเรียนเช็คไว้นั่นเองเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้นะครับภาคหนึ่งสำนักวิญญาณยุทธนี่เป็นองค์กรที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ฝ่า2จักรวรรดิที่เป็นจักรวรรดิหลักที่อยู่ในทวีปโต้หลัวอีกเนาะเพราะว่าสิ่งนี้แหละครับเพราะว่าสำนักวิญญาณยุทธมีประวัติศาสตร์แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาจารย์แล้วก็วิญญาณยุทธจำนวนมากข้อมูลส่วนนี้เมื่อจักรวรรดิวิญญาณยุทธล่มสลาย โรงเรียนเช็คก็เลยได้เก็บรวบรวมแล้วก็สะสมครอบครองไว้เป็นของตัวเองเนาะในช่วงท้าย soulland ภาค 3 ไปถึง soulland ภาค 4 ต้นไม้ใหม่ได้เติบโตจากเมล็ดพันธุ์ของถังอูหลินที่เมืองเช็คเก่าที่โดนระเบิดไปและมีชื่อว่าต้นไม้นิรันดร์และโรงเรียนชั้นในกับศาลาเทพสมุทรก็ถูกสร้างขึ้นใหม่บนต้นไม้นิรันดร์ต้นนี้เนาะศาลาเทพสมุทรที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ได้ใช้ชื่อว่าเมืองท้องฟ้านิรันดร์ต้นไม้นิรันดร์มีขนาดใหญ่กว่าต้นไม้ทองคำโบราณเดิมหลายสิบเท่ามันเป็นตัวแทนแกนกลางพลังชีวิตของดาวโต้หลัวมันได้ดูดกลืนพลังชีวิตของพิภพห้วงลึกจนทำให้ดาวโต้หลัวพัฒนาจากพื้นที่2มิติกลายเป็น3มิติขีดจำกัดการฝึกฝนช่วงภาค3ถึงภาค4จึงอยู่ที่ระดับ120จากเดิมในภาคก่อนๆภาค1ภาค2อยู่ที่ระดับ99ถึง100เนาะหากไม่ฝึกฝนให้เป็นเทพหรือได้รับการสืบทอดตำแหน่งเป็นเทพก็จะไม่สามารถบรรลุระดับ100ได้นั่นเองซึ่งดาวโต้หลัวใหม่กลายเป็นดาวกึ่งแดนเทพไปโดยธรรมชาติ ถ้าจะให้เป็นแดนเทพเลยคือดาวโต้หลัวต้องมีขีดจำกัดการฝึกฝนอยู่ที่ระดับ150เนาะก็คือมีราชันเทพ1คนนั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ทองคำเนาะถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดหรือผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยเพื่อนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ